อร่อยเกินคาดร้านสมุนตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปิดใหม่ที่ลาวิลล่าอารีย์ติด บี ที เอส อารีย์เดินทางสะดวกร้านนี้น้ำซุปโคตรดีมี body หลากหลาย layer หอมสมุนไพรและเครื่องเทศเด่นชัดกินตัดกับเครื่องผักของทางร้านและตัวเนื้อวากิวโคตรดีส่วนตัวไม่เคยกินน้ำซุปเตี๋ยวเนื้อรสชาติแบบนี้เป็นแปลกที่อร่อยและตอนแรกไม่ได้คาดหวังกับร้านนี้มากแต่รสชาติอร่อยเกินคาดไปมากจากที่กินมาแล้วต้องสั่งเลยคือก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวสมุนตุ๋นแต่ถ้าใครไม่กินเนื้อแนะนำเป็นตัวก๋วยเตี๋ยวสะโพกไก่มะระน้ำซุปดีไม่แพ้กันสะโพกไก่และมะระชิ้นใหญ่เต็มคำมาที่เจ้าตัวข้าวราดแกงกะหรี่เนื้อสมุนตุ๋นตัวนี้ดีว่ะอร่อยโดนใจน้ำราดเข้มข้นหอมเครื่องเทศ feel เหมือนคล้ายกินมัสมั่นแบบไทยที่เข้มข้นยำรวมเนื้อตุ๋นตัวนี้ทำถึงน้ำราดรสจัดปีดปาดสไตล์น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้มข้นพูดมาทั้งหมดมันก็ดูเหมือนอวยแหละแต่มันดีจริงๆนะอร่อยทุกเมนูที่ลองและแนะนำให้ตบท้ายด้วยน้ำแข็งใสชาไทยใส่พี่บิ๊กเบิ้มเครื่องถึงไม่หวานโดดเปิด สิบโมงเช้าถึงสามทุ่มครึ่งเปิดทุกวันอย่าลืมมา check-กินกันเด้อ